ใครไม่ทัน 3-4 คันที่แล้วมาอีกแล้วนะครับ Honda xadv 750 ปี 2018 กับเลขไมล์ 28,400 กิโลมาก็ท่อ SC Project ปลายคาร์บอนนะครับ เสียงจะเป็นยังไง 28,400 กิโลนะครับ Traction Control มีให้ครบแล้วก็ตกแต่งซ้ายขวา การห้องการแฮนด์มีให้ครบ นี่ผมมาเรื่อยๆนะครับ สปอตไลท์มีให้ 1 คู่ crash bar แบบเต็มระบบบนล่าง การ์ดหม้อน้ำมีให้ และที่เด็ดอีกหนึ่งอย่าง ตรงนี้โช้คหลัง YSS นะครับแป้นเหยียบของแต่งด้วย UU หนึบๆท่อ SC Project นะครับยาง Pirelli นะครับ Scorpion SGR มีมาให้ด้วยนะครับเบาะแต่งสวยๆ ครบๆ กล่องหลังฉาดพร้อม rack ตรงรุ่นให้ พร้อมเดินทางบอกตรงๆ คันนี้ มาครับ และเจ้าคันนี้เราเปิดไว้เพียง 279,000 บาทเท่านั้นหากเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดเหมือนคันที่แล้ว จับจองกันได้เลย สวัสดีครับ